สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเนยคือเก่าในช่องอีสานคาบข่าวค่ะ ในมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงซ้อแอนเนาะพี่น้อง ที่ว่ามีดราม่าดราม่าหนึ่งเนาะ ที่ว่าเพิ่นน่ะ เป็นหยังคือหน้ายาก เป็นหยังคือบ่มักยิ้มใส่กล้อง ยามกล้องแพนไปหาบางครั้งอะ คือบ่มักยิ้มใส่กล้องแหน่ อิหยังประมาณนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีน้องในวงผู้หนึ่งนะคะ ในวงหมอลำใจเกินร้อยเนาะ เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่ แล้วเพิ่นน่ะแพนกล้องไปหาซ้อแอน แล้วก็แบบทักทายกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ซ้อแอนน่ะกำลังสิขึ้นไปเทิงเวทีค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้แบบบ่ทันได้ตั้งใจว่าสิเบิ่งกล้องอะพี่น้อง แล้วในขณะนั้นน่ะ คนมันกำลังฟ้าวเนาะพี่น้อง ฟ้าวๆ ฟั่งๆ แหม เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าน้องผู้นี้เนี่ยไลฟ์สดจั่งซี้ประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ ตอนนั้นน่ะเพิ่นซีเรียสค่ะ เพิ่นซีเรียส หน้าเพิ่นน่ะออกทางซีเรียสเลยค่ะพี่น้อง ก็เพราะว่าหยัง ฮู้บ่เป็นหยังเพิ่นคือซีเรียส เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ เพิ่นรับงานไว้สองงานพี่น้อง เป็นงานเต็มวงของเพิ่น แล้วก็เป็นงานของคณะใจเกินร้อย เป็นแขกรับเชิญของวงคณะหมอลำใจเกินร้อยของบอสบอย ศิริชัยเฮาเนาะ แล้วมันเกิดการปรับเปลี่ยนเวลากะทันหันพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิไปแสดงอยู่น้ำยืนทันบ่ หม่องที่เพิ่นรับงาน ซึ่งมันห่างจากหม่องที่คณะใจเกินร้อยแสดงเนี่ยเป็น 100 กิโลพี่น้อง 100 กิโลนี่ใช้เวลาในการขับรถ โอ้ เป็นชั่วโมงกว่าพุ้นเด้ แล้วเพิ่นน่ะย้านเพิ่นไปบ่ทัน เพราะว่าเพิ่นต้องแสดงตรงนี้ และเพิ่นก็ต้องรีบบึ้นไปแสดงตรงนั้นอีก มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเกิดการซีเรียสพี่น้อง แล้วซ้อแอนน่ะเป็นคนที่คันบ่ยิ้ม เพิ่นเป็นคนที่หน้านิ่งพี่น้อง แม่เพิ่นก็เคยบอกว่าเพิ่นเป็นคนหน้าวิ่ง หน้านิ่ง หน้าออกทางทำนองแบบเวียงๆ คันเพิ่นบ่ยิ้มนะ แต่คันเพิ่นยิ้มนี่ โอ้ย พี่น้อง เพิ่นสดใส เพิ่นงาม แล้วมื้อนั้นน่ะที่เพิ่นเหมาะเจาะกับที่เพิ่นบ่ได้ยิ้ม เพราะว่าเพิ่นน่ะกำลังซีเรียสว่า เออ เบิ่งนาฬิกาไปนำพี่น้อง สิไปทันบ่ สิไปทันบ่ เพิ่นก็ถามคนที่ไลฟ์สดอยู่ว่าแบบ เอื้อยสิไปทันบ่ เอื้อยสิไปทำการแสดงทันบ่เนี่ย ประมาณเนี่ย น้องก็เลยว่า น้องคนที่ไลฟ์สด คนที่ไลฟ์สดก็ว่า สู้ๆ จ้า ประมาณนี้ ก็เว้ากันไป เพิ่นก็กำลังสิขึ้นเวทีนำพี่น้อง แล้วมันก็เลยมีประเด็นที่ว่า พวกที่บ่คือหมู่ คือบ้านคือเมืองอะล่ะพี่น้อง มาเม้น เม้นไปในเชิงที่ดราม่าเลยเด้พี่น้อง บางคนเม้นแรงมาก เม้นว่าเพิ่นว่าทำนองแบบ เออ เป็นหยังคือบ่ยิ้มให้กล้อง เป็นหยังคือบ่สนใจกล้อง เป็นหยังคือหน้าเหวี่ยงหน้ายากประมาณนี้ กับเพิ่นกำลังซีเรียสอยู่แหมพี่น้อง คนมันซีเรียสอยู่ คนกำลังคิดว่า เออ สิไปทันบ่เนี่ย เพราะว่าคนก็ถ่าเบิ่งซ้อแอน อรดีเฮาเนี่ย ทางพุ้นก็หลาย ทางน้ำยืนก็หลาย ทางคณะใจเกินร้อยก็หลาย เอาง่ายๆ ซะ คนรอดูทั้งสอง สองงานน่ะ คนรอดูแอน อรดีแบบเยอะมาก แล้วแอนย้านไปบ่ทัน ย้านคนน่ะโห่ ย้านคนแบบเกิดการแบบเสียความรู้สึกว่า เออ มาถ่าเป็นหยังศิลปินคือนานมาแท้ มาถ่าโดนแล้วเด้ ประมาณนี้ คือนานขึ้นแสดงแท้ คนมันถ่า คนรอน่ะ มันรอ มันรอแล้วมัน คันถ่าโดนๆ ไปน่ะพี่น้อง มันก็จะเกิดอาการอารมณ์เสียแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เลยย้านเอฟซีทางนั้นอารมณ์เสีย เอาง่ายๆ ซะ เพิ่นห่วงความรู้สึกเอฟซีเพิ่นพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วคนที่มาเม้นนะ ก็เม้นทำนองไว้ว่าแบบ เออ ดังใหญ่แล้วหยิ่งเนาะ ดังแบบดังแล้วหยิ่ง ดังแล้วบ่สนใจกล้อง บ่ยิ้มให้กล้อง ประมาณนี้นะคะพี่น้อง แต่เพิ่นทางซ้อแอน อรดีนะคะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดเนาะ พร้อมกับบอย ศิริชัย เว้าทำนองว่าแบบอธิบายให้ฟังว่าในคืนนั้นมันเกิดอิหยังขึ้น เพิ่นบ่สบายใจที่มีหลายๆ คนนี่มาวิจารณ์เพิ่นในทางที่ลบแบบนี้ เพิ่นก็เลยออกมาบอกว่าแบบ เออ ในมื้อนั้นน่ะ มันมีการเปลี่ยนเวลา เพิ่นได้รับงานสองงานไว้ งานของหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็งานอยู่ที่น้ำยืน แม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง แล้วมันเกิดการปรับเปลี่ยนเวลาของคณะหมอลำใจเกินร้อย จากที่คุณแอนสิขึ้นแสดงแบบประมาณทุ่มหนึ่งก็ต้องขึ้นเป็น 2 ทุ่มประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มันเคลื่อนเวลาเป็นชั่วโมงอะพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นย้านที่เพิ่นน่ะสิไปแสดงอยู่หม่องหั้นน่ะบ่ทัน เออ เพิ่นก็เลยครุ่นคิด เพิ่นก็เลยคิดยากในตอนนั้น แล้วทางบอย ศิริชัยก็ออกมาว่าอีกว่าแบบ แอน อรดีนี่เป็นคนที่คิดบวกเด้พี่น้อง เป็นคนที่บ่ว่าสิงานยากงานหยังปานใด แอนนี่เก่ง แอนเป็นคนที่ยิ้มแย้มให้กับงานตลอดเวลา คุณแอน อรดีเนี่ย บ่ว่าสิไปงานอยู่ไส บ่เคยมีว่าหน้ายากให้กล้อง หน้ายากให้คนอื่น แต่มื้อนั้นน่ะมันคิดยากอีหลี มันครุ่นคิดอีหลี เฮ็ดให้คุณแอนต้องมีสีหน้าแบบนั้นออกมา แล้วคุณแอนน่ะ ที่เพิ่นหน้านิ่งอะ เพิ่นเป็นคนหน้านิ่งแล้วหน้าเหวี่ยง แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ต้องหลายๆ เอฟซีหลายๆ คนก็สิพอเข้าใจอยู่ บอกว่าหม่องที่ว่าหน้านิ่งแล้วหน้าเหวี่ยง นี่หน้านิ่งแล้วหน้าเหวี่ยงคือกัน คันหน้านิ่งอะหน้ายากเลยพี่น้อง คันสาวเนยหน้านิ่งน่ะ เข้าใจหม่องนี้ แล้วบอย ศิริชัยก็บอกว่าแอน อรดีน่ะ บ่ว่าสิมีงานอยู่ไส เพิ่นเฮ็ดเต็มที่ตลอด แม่นสิมีเสียงบ่มีเสียง เพิ่นก็เฮ็ดงานออกมาให้มันดี ให้มันสมกับที่เพิ่นรับงานไว้อะพี่น้อง อันนี้ก็ต้อง เอาง่ายๆ ซะ เฮาก็ยกไปเข้าข้างทางคุณแอนซะ เพราะว่าคนที่มาเม้นน่ะ เขาก็บ่ฮู้จักหยัง เขาก็บ่ทันได้ฮู้ว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นจั่งใด เขาเห็นแค่หน้าไลฟ์สด เขาก็เว้าออกมาแล้วว่าคุณแอนน่ะเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ โดยที่บ่รอฟังเหตุผล บ่รอฟังคุณแอนออกมาเว้าอธิบายก่อน ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง คนเฮานะคะ มันบ่สามารถที่จะยิ้มอยู่ตลอดเวลาได้ค่ะพี่น้อง มันก็ต้องมีมุมที่หุบยิ้มบ้าง แม่นบ่คันพี่น้อง แล้วคุณแอน อรดีก็บอกว่าคุณแอน อรดีน่ะได้ไปออกงานกับหลายๆ คน ก็บ่มีไผที่จะมายิ้มตลอดเวลาเด้พี่น้อง คนเฮามันก็ต้องมีเวลาซีเรียสบ้าง แต่มันเป็นประเด็นตรงที่ว่าแอน อรดีนี่เป็นคนที่อยู่ในกระแส เป็นคนที่มีคนติดตามหลาย เป็นคนดัง เอาง่ายๆซะ เป็นคนดังระดับหนึ่ง จึงเฮ็ดให้มันเกิดกระแสนี้ออกมา กระแสที่ว่าบ่ยิ้มให้กล้องนี่นะคะพี่น้อง เพิ่นก็ออกมาเคลียร์แล้วเนาะว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นจั่งใด อันนี้ FC ก็สิเข้าใจแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับสาวเนยก็มาเว้าให้พี่น้องได้ฟังนะคะพี่น้องว่า อย่าสะดราม่านำเพิ่นหลาย หมอลำเพิ่นเมื่อยพอแฮงแล้ว ในการไปแสดงแต่ละมื้อแต่ละงานเนี่ย แล้วก็สิมีดราม่าอีก ยังสิมีดราม่ามาใส่เพิ่นอีก เพิ่นก็แฮ่งสิเครียด แฮ่งสิซีเรียสไปใหญ่พี่น้อง อีหลีเด้ สำหรับคนที่มักเรื่องนิดๆหน่อยๆเนี่ย เอามาเว้าก็อย่าไปเว้าหลายเถาะ มันเฮ็ดให้ศิลปินน่ะเสียความรู้สึก เฮ็ดให้ศิลปินน่ะ เกิดภาวะแบบบ่มั่นใจในตนเองแหละ เฮ็ดหยังข้อยก็สิผิดแม่นบ่ เฮ็ดหยังก็สิมีคนมาจ้องมาว่าข้อยประมาณนี้ จนเฮ็ดให้ศิลปินน่ะขาดความมั่นใจในตนเอง ซึ่งเกิดจากคำเว้าของคนบ่กี่คนเท่านั้นค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมา ซ้อแอนก็ออกมาอธิบายแล้วเนาะว่ามันเป็นจั่งใด เฮาก็ฟังหูไว้หูค่ะพี่น้อง ฟังแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์เอา ผู้ใดคิดจั่งใดก็มาเม้นแหน่เด้อ สำหรับสาวเนยก็คิดว่ามันก็บ่ผิดหยังดอก เพราะว่าซ้อแอน อรดีก็เป็นคนที่สาวเนยเห็นเนี่ย เพิ่นร่าเริง เพิ่น FC เพิ่นแบบเฟรนลี่กับ FC เพิ่นแฮงเด้ สาวเนยนี่ก็มักเพิ่นนี่ คันมีเงินนี่สิจ้างเพิ่นมาเบิ่งอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบสดใส เอนเตอร์เทนดีอะพี่น้อง คุณแอน อรดีนี่ ดูแบบดูทีไรก็แบบม่วน ฟังเพลงเพิ่นยามใดก็ม่วน ฟังเพิ่นแสดงยามใดก็ม่วนอะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้นำ สำหรับคนที่ดราม่าแล้วก็ FC หลายๆคนนะคะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแอน อรดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวเนยในการเฮ็ดข่าวนำเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ